ว่าจะแทงโอ้ตอนนี้คือแทงไล่ไปทุกคนโอ้โหตอนนี้ไปแล้วทุกคนโอ้โหแซงแล้วโอ้โห
Sorry ass D J.
โย่สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด ซึ่ง อี พี นี้ทุกคน บังเอียดก็เดินทางมาที่สถานที่แห่งใหม่ และก็เจอกับลูกพี่ที่เลี้ยงปลาหัวกัวที่แห่งเดียวกัน โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้บังเอียดจะมาลาดตระเวนท้าแข่งว่าวทุกซอกทุกซอยที่บังเอียดอยู่ ซึ่งบังเอียดก็กวาดมาหลายสนามแล้วเพราะบังเอียดเก่งมาก <laughs> ขี้โบจัดบังเอียดโอเคเดี๋ยววันนี้บังเอียดจะมาท้าแข่งกับผู้ชายคนนี้ ซึ่งเขากำลังชักอยู่ทุกคนดู ว่าวของเขาก็ไม่ใช่ให้ทุกคนดูดูดูทุกคนดูแทงกับหัวเลยทุยไม่รู้ไปไหนโอเค แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนู้นเขาไม่วนเหรอบังเรา วนลมดีมากทุกคนวันนี้เดี๋ยวบังเอียดขอดูสายของบังล้อก่อนนะครับทุกคน โอ้โหทุกคนดู สายเชือกของแกนี่คือแบบเส้นแกแล้วทุกคน ซึ่งบังเราแกมากแล้วใช่ไหมทุกคน โยวัตรับหน่อย สักนิด
อยากเอาก็
สักนิดที่
โอเค
โยวัตรับ โยวัตรับ ไอ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้ดูว่าบังล้อก่อนแป๊บนึง โอ้มีเองด้วยทำไมมันไม่ดังเลย
หลบไม่มี
เพราะว่ามันพูดตามน้อยใช่ไหมมันก็เลยไม่ดัง
หลบนิดเลย
เดี๋ยวมันจะซูมให้ดู โอ้โหว่าวจุฬาของแกก็ไม่ใช่ง่ายนี่ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับบังล้อ
เม็ดเม็ดครึ่ง
เม็ดครึ่งครับทุกคนซึ่งได้ได้กับของบังเอียดของบังเอียดก็ประมาณเม็ดครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าวบังเอียดตัวนั้นที่บังเอียดทำใหม่ที่บังเอียดลองให้คลิปที่แล้ว มันจะสู้ว่าวจุฬาตัวนี้ได้ไหม ซึ่งบังเอียดต้องเอามาวางก่อน เดี๋ยวเรามาวัดกันดู ว่าของใครทุ่งขึ้นเยอะกว่าเนาะพันนั้นนะบังเราโอเคจัดไปทุกคนอย่าให้เสียน้ำปลาและก็อย่าให้เสียเวลาเสียนาฬิกาด้วยทุกคนไปเลย โอเคทุกคนบังเอียดวางว่าวก่อนนะทุกคน โอเคบังเอียดวางว่าวเสร็จแล้วทุกคนไป ทุยบังเอียดเล่นมุกอะไรครับเนี่ย โอเคบังเอียดเอาจริงแล้ว หวังว่าแบบนี้มันน้องๆก็ไม่ได้ดูดิ เอาบังล้ออย่าไปไหนอ่ะเต้นอย่าไปดิ ใช่ใช่ผมซื้อมาจากนั้นนะเดี๋ยวไปบน ทุกคนดู ทุกคนดูดูไว้ทุกคน พ่อบังเอียดบอกเลยว่า ต้นตอคอยดูทุกคน ทุกคนดูนะ ต้นตอแน่นอน เดี๋ยวบังเอียดเล่นแป๊บนึง ทุกคนบังเอียดกลับมาแล้ว ทุกคนบังเอียดกลับมาตรงนี้แล้วน้องๆเห็นว่าวบังเอียดไหม เดี๋ยวบังเอียดจะปล่อยเชือกเลย ให้ได้สักเคสหนึ่ง เดี๋ยวเผื่อน้องๆไม่เห็นว่าวเดี๋ยวบังเอียดต้องปรับกล้อง มาฝั่งนี้อีกนะ เพราะว่าตรงนี้ว่าวมันจี้ขึ้นต้นต้นตอแล้วทุกคน น่าจะเห็นเลยเนาะ ถ้าไม่เห็นก็อาจจะไม่เห็นนะทุกคน แป๊บหนึ่งต้นตอ เฮ้ยบังเอียด ว่าวเกิดหล่นใส่ต้นตอทุกคน เดี๋ยวเงี้ยปล่อยเชือกเลยนะบังรอ บังรอมายืนตรงนี้ เราได้มาวัดกันว่าของใครขึ้นหน่อยวะ บังรอมาเร็ว
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยมือกระเพก โอ้โห เดี๋ยวบังเอียดปล่อยเชือกไอ้มัดแค่ก่อน ทุกคนดูวิธีการเล่นของบังเอียดนะ ทุกคนดูไว้ทุกคนว่าต้นตอนี้บังเอียดจะถอยให้ดู อ่าไหนไหม ลมมันยังไม่เท่าไหร่ทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งบังเอียดขอวิชาวิชาชักแป๊บเดียว
เล่นว่าสีอะไร
ครับผมครับ บังเออบังเล่นรถสีเขียวขึ้นดีไหม
ขึ้นดี
ใช่เพราะบังเก่งมากใช่ไหม
ได้
รอไหมบังรอไหม สุดยอดเลยน้อง ห้าเชือกติด
คุณลุงซื้อชุดชุดปลอมมาให้
โอ้สุดยอดเลยน้องหล่อมากสวยด้วย ทุกคนดูว่าวพี่แทงเนาะทุกคนรอดูนะ โอ้โหบังหล่อจะเอาอะไรมาชนะ บังหล่อจะเอาอะไรมาชนะบังหล่อ
เฮ้ยจะใส่
ทุกคนดูทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวปล่อยเชือกเลย ปล่อยให้หมดไปเลย เพราะเดี๋ยวบังล้อว่าเดี๋ยวของแกจะไปไกลกว่าเดี๋ยวไม่ได้ เราต้องปล่อยเชือกให้เท่ากัน เพราะว่าการแข่งว่าวเราต้องให้เชือกเท่ากันทุกคน โอ้พอพอแกปามาแค่แค่นี้ของพี่นี่อยู่ใต้เลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่จะปล่อยเชือกอีก เดี๋ยวบังหล่อใจเย็นให้ขึ้นติดดีก่อนของบังเอียนนั้น บอกเลยว่าทุงนู่ถึงพระจันทร์นู่ใช่ไหมทุกคน กี่โมงแรงบังเอียน ตอนนี้เขาพามาเทียบแบบมั่นใจมากนะครับทุกคน เดี๋ยวบังเอียดขอเล่นก่อนนะเพราะว่าเขามาแล้วตกลมดีมัน นิ่งกึบอะของแกอะ กี่ขดนั้น โอ้ของแกสองเขต ของพี่เขตแรกยังไม่หมดทีทุกคน ว่าทำไมของพี่ยังไม่สู้ลมที เดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้นตอให้ให้บังเอียดติดต้นตอนก่อนตามให้ลงแน่นอนวันนี้บอกเลย เพราะบังเอียดขี้เกียจขึ้นแล้ว อ่าทุกคนเกือบแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
อะไร
เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวไม่หมดเขตที่ ในร่มอ่ะ
นั่น มาดีที่แล้ว
มันมาทีๆทุกคนแล้วมันมาทีๆอย่างเงี้ย เล่นว่าวไม่โดนลมก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า
หมูซ้ำไปได้มาเลย
ของใคร ฮะ
หมูซ้ำไปได้มาเลย
หมูซ้ำเก็บลงมาเลยวะ
เออ ไปได้มาเลยอ่ะ
ไม่ว่าวตามไม่รู้จริงงั้นมันไม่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 อยู่ ทุกคนรอดูทุกคนรอดู
กับกับเขา
เดี๋ยวมึงปล่อยเชือกขึ้นก่อน
พูดภาษาไทยได้
พูดภาษาไทยได้สิบังเอียดคนลาวนะไม่ใช่คนไทย
อ๋อห้างออกมาเลยผมก็เลยว่ากูตัว
ตัวน้อยเอาจริงเหรอ
อืมขึ้นดี
ต้องตึงกันนะทุกคน
ฮะ
ต้องตึงกันใช่ไหม
ทำไม
เนี่ยลูกน้องๆเนี่ยของมึงจะหมดขดแล้วทุกคน
นั่นกลางต้นโต
ไม่ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวใจเย็น แป๊บนึงนะทุกคน อ่ะน่าจะโดนลมแล้ว มึงรอจะโดนลมแล้วมึงรอ
แต่น้องไปพูดกับเขา
โอ้ยของมึงรอโดนลมแล้วทุกคน ได้ยินเสียงแอ้งของมึงรอไหม มึงรอมาอยู่ข้างผมนี่ตรงนี้ เนี่ยหมดเข็ดแล้วนี่ เราจะได้วัดกันมาเร็ว ตอนนี้ก็มึงแทงนะทุกคน มึงระวังไง ทุกคนดูเอาเองนะพี่ไม่อยากขี้โม้มากเอาพลัด ของเงียดพลัดแล้วทุกคน เอามึงรอ ทุกคนดูเอาเองนะไม่อยากโม้มาก มึงเงียดพลัดแล้ว สองกดสู้กดเดียวไม่ได้ทุกคน
อ๋อแค่นึงเลยแค่เดินเรื่อง ไม่ต้องแค่สี่
เดี๋ยวมึงเงียดขอดึงก่อนทุกคน นี่มึงต้องพาไปใกล้ของพี่เขาก่อน แต่ว่าน้องๆดูระดับเชือกเอาเองนะ ว่าคือว่าพี่อยู่ตรงนี้ เออแล้วก็ว่าวของพี่เขาอยู่ตรงนู้น คือ นี่ของเมียขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอ้โหสงสัยจะหนักท้ายหรือว่าไม่มีลม มึงล้อ ดึงของผมก่อนมึงล้อดึงของผมก่อน
นักตาย
เอาของเต้นมาถือก่อนเนาะของเต้นน่ะลอยลมแล้วไม่ปือของเต้นน่ะเออดึงให้ดิ ของมังล้อลอยลมแล้วตอนนี้ทุกคนขึ้นสูงมาก แต่ของบังเอียดอ่ะมันหนักท้ายตรงไหนมันแทงไม่ขึ้น แต่ว่าบังเอียดว่ามันไม่โดนลมนะถ้าโดนลมของมังล้อสู้ไม่ได้หรอกคนดูครับของมังล้อ ตอนนี้ของมังล้อโดนลมเยอะมากเพราะว่าของแกนี่ เชือกยาวกว่าของพี่นะครับแล้วก็แกบอกว่าของพี่นี่ตอนนี้กำลังจะขึ้น เนี่ยของเต้นถูกลมดีมากเลยตอนนี้ ของผมถูกลมบ้างไหม
อะไรกันเนี่ย
ทุกคนดูนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับนี่ทุกคนบังเอียดก็เพิ่มเชือกแล้ว แต่ว่ามันก็ ยังปิดตุงปิดตุงอยู่ เพราะว่ามันน่าจะหนักท้าย มันแทงไม่ขึ้นนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ ว่ามันจะแทงขึ้นสู้ของมังล้อได้ไหมแต่ตอนนี้ของมังล้อคือเล่นลมแล้วทุกคน
มาดู
เดี๋ยวมาดูของพี่กัน ว่าจะแทง
อันนั้น
โอ้ตอนนี้คือแทงไล่ไปทุกคนโอ้โหตอนนี้ไปแล้วทุกคนโอ้โหแซงแล้วโอ้โหเพราะว่าของพี่โดนลมแล้วตอนนี้โอ้โหโอ้ตอนนี้อาจุฬาครับจุฬาลอยลงของพี่แทงขึ้น นี่คือแพ้เสียว่าวนะมังล้อ
อืม
แพ้เสียว่าว
ใช่
โอเคจัดไปมังล้อบอกนะครับตอนนี้ของมังล้อแพ้แล้วผมโอเคว่าวได้ผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ปล่อยว่าวให้ระยะเท่ากันแล้ว ทุกคนดู เป็นไงจะให้ดูที่สายเชือกนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะอย่าไปดูว่าวนะทุกคนเราดูที่เชือก นี่นะครับ อันสูงกว่านี้เชือกของมึงแน่นอนทุย ให้ <laughs> ไม่จะดูว่าวดีกว่า คนนี้ลมมัน คือมันต้องวันที่สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคนเพราะว่ากรมอุตุวิทยาบอกแล้วว่าฝนตกทุกคนทุยไม่ใช่ครับคือเขาจะแข่งว่าวสามวันนั้นนะครับเพราะว่าลมมันดี เดี๋ยวพี่จะค่อยไปท้าแข่งกับคนอื่นต่อนะครับสามวันนั้น วันนี้คือลมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันก็เลยแบบดูทุกคน ดูเชือกดูกับดูว่าว มันไม่น่าจะขึ้นนะครับทุกคน นี่มีขอสาวลงมาก่อนนะทุกคนเพราะว่า บังเอียดขี้เกียจขดนะต่อเดียวโอเค โอเคบังล้อเป็นไงบ้าง ว่าบังเอียดโอเคไหม แล้วว่าบังล้อ
โอเค
เฮ้ยเยี่ยมเลยตอนวันนี้ใครชนะ
ตัวนี้ตัวนี้
เลกันเอาเองนะครับทุกคนว่าใครชนะของเขานู้ทุ่งเลยนู้ทุ่งอยู่หนังแหกทุกคนของพี่ตรงไรหนังหางอีพีหน้าพี่ตัดหางทิ้งเลยทุกคนคอยดูเราดูทุกคนพี่จะตัดหางไอ้ท่อนท่อนนั้นอะทิ้งแล้วมาดูกันว่ามันทุ่งดีไหมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าชอบไปกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ต้องเคอย่าลืม subscribe เอาผมไม่ว่าเต้นเลยตัวนี้โอเคนี่คือการเรากติกาทุกคนเดี๋ยวบังเอียดก็เอาหลบเพราะว่าปิดคลิปเลยทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ต้องอย่าลืม subscribe แล้วพวกบังเอียดแล้วบังล้ออะไรแบบนี้ อี พี หน้าวันนี้บอกวันนี้ครับ เดี๋ยวไปเอาเราคนทุกคนไปเอาเราคนเอามามา